นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเยนะวาจายะเจตสาวาสโธทังนามะ อิทธิปาติหาลิกะรังพุทธรลูปังอหังวันทามิสัพโโสณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลธาทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธังแควขาดธรรมังแควขาดสังฆังแควขาดสัตตูพานวินาสันติณนะการกุกุสันโธ สิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสปโปพุทธโจทธจะทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโออะลิยะเมตรยโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชวันโตธรมมะบูชามหาปัญโยสังฆะบูชามหาโพคววโหาอระหังพุทธโธอิติปิโสภะควานะมามิหังกาเยเณวาจายะเจตสาวาโสทะรังนามะอิทธิปาติหาริกะรัง พุทธรูปังอหังวันทามิสัพโโสณนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศินทาทรงสมุตยะทรงอากาศพุทธทางแควคาดธํามังแควคาดสังคังแควคาาสัตตูพานวินาศสันติณนะกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโร โกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโอพุทโธจะทะเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัจจะพุทธานะมามิหังพุทธมูชา มหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควะโวโหอระหังพุทธโธอิติปิโสภควานมามิหังกาเยเณวาจายะเจตสาวาโสทังนามะอิทธิปาติหาริกะลังพุทธรูปัง อะหังวันทามิสัพะโสณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุตยะทรงอากาศพุทธทงแคลคขาดธรมมังแคลคขาดสังคังแคลคขาดสัตตูพานวินาสันติณกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมาโน นานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะทะเวเนเตทากาโรสีสากยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัจจะพุทธาณามิหังพุทธมูชามหาเตชะวันโต ธรรม,มบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควะโหอระหังพุทธโธอิติปิโสภคะวาณาม,ามิหังนณกาโรกุก,กุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสโปพุทธโธ จทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตรยโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชา มหาโพคาวโหอะระหังพุทธโธอิติปิโสภควานะมามิหังนะกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทธโธจะทะเวเนเตทากาโรศสีสากยะมุนี โคตะโมยะกันเนยะกาโรอะริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควปวโหอาระหังพุทโธอิติปิโสภะวานะมามิหัง นากาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทโจัทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะการโออริยะเมตรโยชิวหาทีเต ปัจจพุทธาณมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมะบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพคัปวโหอรหังพุทธโธอิติปิโสภควาณนะมามิหังณนะกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมการ โกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธร,รมมะบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพควะโหอระหังพุทธโธอิติปิโสภควานามามิหังณกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเต พุทธกาโรกัสสะโปพุทธโธจัทเวเนเตทากาโรสีสกักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันตโตธรมมบูชา มหาปัญโยสังฆะบูชามหาโพควะโหอระหังพุทธโธอิติปิโสภคะวานะมามิหังนะกาโรกุกุสันโธสิโรมะเชโมกาโรโกนาคมะโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทธโธจะทะเวเนเต ทากาโรสีสกักยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยะเมตรยโยชิวหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพคววโห อระหังพุโทโธอิติปิโสภะคะวานะมามิหัง